One, two, three, come on!
ทุกคนนะครับอยู่กับผม CRT นะครับวันนี้เปิดมาก็เจอ M4 นะครับ M4 สุดแลนะครับ damage 2นะครับ magazine 2ไม่ใช่ damage 1ไม่ลูกซองม่วงครับ AK มี2กระบอกครับ UMP มี3นะครับ MP5 มี3ครับอัตราการยิง2 2กระบอกเลยนะครับ M14 มี2กระบอกครับ SCAR มี2ครับ Groza มี3ครับกระทะทองครับกระทะทองสุดแลของเรานะครับ อยากได้เปล่าอยากได้นะครับคอมเมนต์นะครับแล้วก็บอกเหตุผลที่อยากได้นะครับเหตุผลที่อยากได้นะกดไลค์กดแชร์แล้วบอกเหตุผลที่อยากได้นะครับ กระทะครับกระทะทองกระทะทองนะครับอยากได้คอมเมนต์ชื่อตัวเองเฟซนะครับแล้วก็บอกเหตุผลที่อยากได้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ก็แจกทุกวันครับแจกทุกวันนะครับ SKS 100 นัดนะครับซองโพก็มีนะครับคาฟาร์มาสเปซ3กระบอกครับ100 นัดนะครับระเบิดมี3ครับไอโวมี1ครับยันพาหนะมี1นะครับท่าทางมี4ท่าทางนะครับ ก็สายฟรีเล่นได้ครับสายฟรีเล่นได้นะครับจัดว่าโดนจัดว่าเด็ดนะครับ กระเป๋าถือเยอะนะครับกระเป๋าหมุนมีนะครับแพนด้าก็มีครับปีก็มีนะครับ กระเป๋าเลเลมีนะครับมีนะครับก็สายฟรีเล่นได้ครับสายฟรีเล่นได้ขอเสียงสายฟรีด้วยนะครับ สายฟรีบวกหนึ่งสายฟรีบวกหนึ่งนะครับกระเป๋าก็แน่นๆอยู่นะครับกระเป๋าสายฟรีเยอะแยะนะครับ ก็เล่นได้ครับพอเล่นได้ครับสายฟรี ไปดูกันที่แต่งตัวก่อนนะครับสายฟรีขอเสียงสายฟรีด้วยนะครับสายฟรีเล่นได้แน่นอนครับ สายฟรีพอเล่นได้อยู่นะครับแน่นๆนะครับแน่นๆนะครับถึงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็แน่นๆครับของนะ ขอสายฟรีนะครับสายฟรี สายฟรีเล่นได้เลยแหละสายฟรีเล่นได้นะครับ ของไม่เยอะนะครับสายฟรีเฉพาะสายฟรีครับ ใครที่ว่า แก่ก็ไม่ต้องเอานะครับขอสายฟรีครับขอสายฟรีนะครับสัก2คนนะครับเพราะผมมี2 ID นะครับรหัสสายฟรีตอนนี้นะ ก็รองเท้าแตะมีนะครับของอาล็อกนะครับก็ของก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเอ๊ะเพิ่มเพื่อนตอนนี้ทำไมวะ นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ บัตรเป็นชื่อไม่มีนะครับร้านนี้บัตรเป็นชื่อไม่มีนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับดูท่าทางโอ้โหเยอะแยะบอกเลย นะครับถ้าใครมีอีกรหัสหนึ่งนะครับรหัสที่2นะครับเข้าสู่รหัสที่2นะครับ พื้นหลังก็ถือว่าเยอะนะครับ M4 EW ลูกซอง3กระบอกนะครับ AK ดากอน AK แดง AK หิมะโอ้แน่นๆครับรหัสนี้สกาไททันนะครับกอซ่านะครับมีเยอะกระทะครับดาบทองก็มีนะครับ SK 2กระบอกครับ คา2กระบอกครับกอซ่าไม่มีหรือไม่ใช่ M79 นะครับฟาร์มานมี3 XM8 มี1นะครับสเปซมี2ครับ M60 P90 มี2ครับ AN มี1ครับอัตรายิง2นะครับระเบิดมี7 9อัน7อันนะครับ ไอวอมี1ครับไอวอมี1นะ ก็ดูนะครับดูได้นะครับยาวไปยาวไปเลยนะครับก็ของก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ยานพาหนะนะครับถ้าเต้นเยอะแยะครับของเน้นๆครับร้านนี้เน้นๆครับสายฟรีสายฟรีเล่นได้นะครับผมมี2 ID ผมบอกแล้วไงก็มีประมาณนี้นะครับสายฟรีนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับแล้วก็บอกว่าเหตุผลที่ทำไมถึงอยากได้นะครับ ก็ถ้าใคร คอมเมนต์โดนใจนะครับผมก็จะแจกไปเลยนะครับคนละรหัสนะครับ ก็ แต่งตัวนะครับแต่งตัวก็เล่นได้ครับเล่นได้ครับได้ไปลงแรงได้เลยนะก็ของประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าแน่นนะครับถือว่าแน่นอยู่นะ แน่นๆครับแน่นๆครับแน่นๆครับ skin ปืนก็กินขาดแล้วนะครับ ถ้าใครกลัวไม่ได้นะครับผมขายไอ้500 wallet นะครับ500 wallet นะครับใครสนใจใครจะสนใจซื้อนะครับ008ครับ008ครับรหัสนี้008นะครับ008นะครับใครที่จะซื้อนะครับ008มานะครับ550ครับแต่ถ้าใครรอแจกก็ต้องรอนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ดวงดีนะครับเพราะผมสุ่มไงครับเพราะว่าผมสุ่มเอานะครับเพราะผมให้โหวตแล้ว ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าของแน่นๆเน้นๆครับแน่นๆครับ ของแน่นๆทั้งนั้นนะ ดูไปยาวๆดูไปยาวๆนะครับผมต้องจบภายใน4 นาทีนะครับ ก็โอ้โหของแน่นอะของแน่นนะสายฟรีได้นะเงินมี6,896นะครับ ชุดเซตดูครับโคตรเยอะโคตรแรบอกเลย ครับก็มีประมาณนี้หินแปลงร่างมี3นะครับพิมพ์เขียวมี1นะครับพิมพ์เขียวจ็อกเกอร์นะ นั่นโอ้โหของแน่นๆเน้นๆบอกเลย นะก็ตัวละครไปดูที่ตัวละครนะครับ มีฮายาโตะโอ้โหเยอะๆๆนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้มีกำลังใจแจกรหัสอีกต่อไปนะครับขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมตลอดไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
1, 2, 3, come on!